ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง ชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งนะครับ ก็วันนี้ ก็อันนี้เป็นตอนเย็นแล้วนะครับ ห้าโมงกว่าแล้วครับ ก็เกี่ยวโพดสี่ไร่นะครับ ก็วันนี้จะมา พูดถึง รถเกี่ยว นะครับ ที่ หลายๆคนครับถามเข้ามาครับว่ารถเกี่ยวเจ้าช้างไฟเนี่ย เกี่ยวโพดเป็นยังไงนะครับ แล้วเกี่ยวข้าวเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าเจ้าช้างไฟนี่ก็เป็นรถเกี่ยว ถือว่าเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของ เมืองไทยเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ฝัก ก็พอใช้ได้ครับฝักน้อยก็มีนะครับข้าวโพดแน่นดีครับ ก็ไม่รู้ว่าซีได้จะได้กี่ตันนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงครับเจ้าช้างไวไฟครับ ก็ถือว่ายอดขายก็ดีครับ ไม่แพ้รถรถอู่นะครับ ก็วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องการซ่อมครับ ก็ การซ่อมครับคือซ่อมดูแลง่ายนะครับ แล้วก็การรักษาของเจ้าช้างนี่คือรักษาง่ายนะครับเวลาซ่อมแซมจุด อื่นๆนี่คือซ่อมง่ายทุกจุดเลยนะครับ สำหรับ ที่เคยซ่อมมาครับ ไม่จุกจิกนะครับ บอกเลยว่าไม่จุกจิก คือสายพานแต่ละจุดนี่คือแบบ เราถอดทำแป๊บเดียวครับไม่ ไม่เหมือน ค่ายอื่น ค่ายอื่นนะครับ ก็ไม่ขอพาดพิงถึงรถอู่หรือว่ารถอะไรค่ายไหนนะครับก็คือแบบ รถแบบค่ายอื่นเนี้ยอ่าเรารู้รู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือสำหรับ คนที่ใช้ช้างนี่จะรู้ดีครับว่า ทุกจุดซ่อมง่ายบำรุงง่ายนะครับ แล้วการดูแลรักษาง่ายนะครับ อ่า ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับกดไลค์ด้วยครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับแล้วก็ การทำงานนะครับ การทำงานคล่อง คือมีความคล่องตัวสูงครับเลี้ยว เลี้ยวง่ายเลี้ยวไวนะครับได้ทุกพื้นที่นะครับ ที่เราไปเกี่ยวมาครับไม่ว่าจะเป็นนาลมนาแห้ง หรือว่าบนดอยครับหรือว่าบนเขาที่เกี่ยวโพดนะครับ ที่ผมไปถ่ายดูครับ ไปปีนหินนะครับที่เขาพวงครับ เนี่ยคือ ขึ้นเขาสูงดันสบายครับกำลังเครื่องไม่มีตกครับเลี้ยวรถ รถนี่เลี้ยวง่ายครับได้ทุกพื้นที่นะครับ เลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องครับ เจ้าช้างนี่ถือว่าเลี้ยวคล่องกว่า ค่ายอื่นแล้วนะครับ ก็หลายคนที่เขาพูดมาครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ ก็คือ ก็คือคนที่เขาเขาขับ ค่ายอื่นมาครับแล้วเขามาลองขับเจ้าช้างไวไฟนะครับเขาบอกว่ามันขับง่ายครับ ขับง่าย แล้วเลี้ยวเลี้ยวง่ายครับ ขับสบายครับ คือนี่ผมฟังเขามาครับที่เขาพูดมาครับแล้วก็ ถึงกับต้อง ออกมาขับเองก็มีนะครับ ที่ ที่ที่ผมรู้จักคนหนึ่งครับ คือเขาขับรถอู่มาก่อนครับ แต่ทำไมเขาถึงไม่เลือกรถอู่นะครับ ก็คือหลายปัจจัยนะครับ เพราะว่าการดูแลมันรักษามันต่างกันนะครับ เขาก็บอกว่าเจ้าช้างมันเลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องก็ซ่อมดูแลง่ายนะครับ คือเขาขับมาหลายค่ายอยู่นะครับพี่พี่คนนั้นนะครับ ไม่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 ขอพูดถึงชื่อครับแต่ว่ามันมีคลิปที่เขาพูดอยู่นะครับ เจ้าช้างเคยไปไลฟ์อยู่นะครับเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เจ้าช้างนะครับ ออกง่ายครับคือใช้เงินดาว น่าจะถูกกว่าค่ายอื่นแล้วนะครับ แล้วเรื่องการทำงานนี่ หน้างานนี่ก็คือแทบจะไม่เป็นไรเลยครับ อันนี้ก็อยู่ที่ที่เจ้าของรถแล้วก็คนขับนะครับว่า เช็ครถมาดีแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับเราก็เช็คตลอดนะครับ ก่อนจะไปโรงงานหรือว่าก่อนจะโรงงานใหญ่อย่างนี้ครับรื้อเช็คนะครับ อย่างคันแม่แก่ครับเรารื้อหมดเลยครับช่วงบนนะครับ ช่วงล่างก็ขึ้นใหม่หมดครับ ช่วงบนก็รื้อ ทำใหม่ครับ ทั้งนอกและในข้างนอกก็แปะ มีเอาแปะเอาเหล็กมาแปะข้างครับนะครับ ของเดิมเป็นเหล็กแปะเราใช้เหล็กแปะนะครับ ดูครับเงาวับครับเราใช้ ใช้ ไอ้นั่นขัดนะครับ ไข่ประวานขัดนะครับเงาวับเลยครับ แล้วก็ทำทำสีใหม่ครับ อันนี้เป็นสีแดงครับแดงแดงสดนะครับไม่ใช่สีของโรงงานนะครับ ถ้าเป็นสีโรงงานนี่มืดนะครับ จะถ่ายแล้วมันดูไม่สวยนะครับ อันนี้มันดูสวยดีครับ ก็คือ การซ่อมก็ง่ายการทำงานก็ง่ายครับ เพราะว่าผมไปเกี่ยวมาก็มีทั้งบนเขาครับบนเขาแล้วก็บนดอยครับ อย่างบนดอยแม่สลองครับ นาบิ้งน้อยๆครับ บิ้งละงานก็มีครับ แล้วก็โลมครับ เจ้าช้างนี่ก็คล่องตัวสูงครับ ลุยได้ทุกพื้นที่ครับนาแห้งก็สบายครับ เจ้าช้างนี่ถือว่าเป็น ยังไงอะที่หนึ่งในใจนะครับ ยอดขายก็ดีครับ ก็ อันนี้เป็นแนวทางครับ ผมพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อครับก็ต้องลองกันดูครับลอง ลองขับก่อนหรือว่า ลองมาศึกษาก่อนนะครับ จากหลายท่านนะครับ อันนี้เรามาแบ่งความรู้ครับแบ่งปันความรู้ครับ คือเราไม่ได้อวยครับก็คือเราก็พูดตามความจริงครับว่ารถดีไม่ดีนะครับ แล้วอีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถครับว่าจะซ่อมดูแลถึงหรือเปล่านะครับ เพราะบางคนก็ปล่อยครับ บางคนเขาก็ปล่อยครับไม่ได้ดูแลอะไรครับ ถ้าดูแลก็ สุดยอดแหละครับรถไม่เป็นไรแน่นอน หน้างานนะครับ ก็แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูการงานไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ ก็ใครข้องใจยังไงก็คอมเมนต์ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ก็เกี่ยวไปเรื่อยครับข้าวโพด ก็จะช้างก็เหมาะกับกับมือใหม่มากเลยนะครับ เพราะว่าขับง่าย ดูแลง่ายนะครับ ก็ดูสิครับแต่ละจุดแต่พานะครับเราเห็นชัดเจนนะครับ ไม่ค่อยได้ฝากไว้นะครับ จะแยก จะแยกแบบยังไงอะแบบอิสระเลยนะครับ เปลี่ยนก็ง่าย อะไรก็ง่ายนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็ สงสัยหรือว่าข้องใจตรงไหนก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาถามได้ครับ ข้าวโพดนี่ต้นแน่นนะครับ แต่ว่าฝักไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ได้อยู่สักสามตัน กว่าๆนะผมคิดว่า นี่ข้าวโพดยังสดอยู่เลยนะครับนี่ต้น ก็ ไว้ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาก่อนครับ ก็สวัสดีครับ